สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง superstarkiki นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Server 432 ก็จะมาแนะนำวิธีการตีต่อต้านบุกรุก หรือว่าตีเจ้าโกเคสึนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับการตีบอสกิลนะ ก็คือการทำแต้มทำ damage ให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะเปิดกล่องนะครับตาม step ต่างๆเลย หากทำแต้มได้ 69M เนี่ย เราก็จะได้กล่องสีส้ม ซึ่งกล่องสีส้มเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับอุปกรณ์แฟลชนะครับ แล้วก็มือปืน แล้วก็นักมายากลรวมไปถึงการ์ด buff ต่างๆที่ให้ และจะให้เป็นของทองเลยนะครับ เป็นของดีเลิศ หากเราทำไม่ถึง 69M เนี่ย เราก็จะได้พวกหีบเนี่ยฮะ หีบบนๆเนี่ย มันจะไม่มีโอกาสได้ของทองนะครับ ซึ่งของทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นของที่เพิ่มพลังเพิ่ม status ให้สูงสุดในเกมวันพั้นแมนเลย ก็จะมาสอนวิธีการตีให้ได้แต้มเยอะที่สุดนะครับ ID ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะตีได้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับตัวที่มี แต่ก็จะพยายามแนะนำแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอากลับไปและประยุกต์ใช้ได้ว่าควรจะใช้ตัวอะไรในการจัดทีม แล้วก็ทำ damage ให้ได้สูงที่สุด นอกจากนี้นะครับในกิจกรรมนี้เนี่ยการทำ damage ที่สูงขึ้นแล้วนะ เราจะได้ไอ้ตรงนี้ด้วย เป็นตาดาว ตาดาวนี้ไว้สำหรับเปิดหีบนะครับ เปิดกล่อง พอไอ้ตรงเนี้ยไอ้ขุมทรัพย์เนี่ย เต็ม 3,000 แล้วเนี่ย ประตูมันจะเปิด แล้วเราสามารถเปิดกล่องได้ตามจำนวน ไอ้โล่ดาวตรงเนี้ยที่มีอยู่นะครับ สูงสุดเนี่ยเปิดได้ 3 ครั้งต่อครั้งนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บแต้มไว้ได้เยอะๆนะ และนอกจากนี้การทำแต้มได้เยอะแล้วเนี่ย มันจะปลดล็อกไปตีตัวต่อไป ก็คืออย่างเจ้าเกียโรเกโร เงื่อนไขการปลดล็อกของเจ้าตัวนี้ก็คือหลังเปิดกิจกรรม 29 วันนะไม่รู้ว่าตอนนี้เปิดไปกี่วันแล้วนะครับ เจ้าโกคิสึเนี่ยไม่ได้นับเลย แต่ว่าถ้าเกิดโกคิสึเปิดมา 29 วันแล้วเนี่ย มันก็จะปลดล็อกเจ้าเกโรเกโร แต่ว่าเงื่อนไขที่ 2 มันบอกว่าสร้าง damage กับเจ้าโกเคสึเนี่ยในครั้งเดียวนะ ในตาเดียวเนี่ยให้ได้ 90M นะ แล้วก็superstarkiki ตอนนี้ทำได้สูงสุด 83M ด้วยกันนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องทำ damage ให้ได้สูงกว่านี้อาจจะไปเพิ่มของเพิ่มอะไรนะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการตีให้ได้ damage เยอะๆกัน อันดับแรกเลยนะครับ ตัว damage หลักของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่ของโจมตีก่อน ขออนุญาตเซตของแป๊บหนึ่งพอดีไม่ได้เซต ช่วงนี้เพลงอาจจะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเวลาอัดคลิปด้วยมือถือแล้วเนี่ยเวลาเข้าด้านหน้านี้เพลงมันจะดังนะ ขออนุญาตสลับของก่อน เอาของโจมตีมาใส่ที่โซนิกนะครับ ทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดก็ต้องเจ้าโซนิกนี่แหละของกีกี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีโซนิกก็ใช้หน้ากากหวานนะอย่างที่บอกหลายๆคลิปหน้ากากหวานก็เป็นตัว damage ของสายที่ใช้ตัว5ดาวนะฮะไม่ต้องหา อุปกรณ์อะไรมากมันแจกกันเยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ของโจมตีไป โจมตี โจมตีโอ้โหหมดแล้วของโจมตีใส่ของม่วงไปก่อน ใส่เป็นกางเกงดีกว่า อีกชิ้นหนึ่งก็ใส่ของโจมตีไปอ่ะประมาณแบบนี้ นะครับเดี๋ยวพาไปดูทีมการจัดทีมก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับการสู้กับเจ้าโกเคสึเอาเข้าผิดหมวดการสู้กับต่อต้านบุกรุกของโกเคสึเนี่ย เขาจะให้เราใช้3ทีมด้วยกันในการต่อสู้ทีมแรกเนี่ยเป็นทีมที่เราจะทำให้มันลดเกราะนะฮะลดเกราะในด่านที่3มันจะมี3ทีมในการสู้ นะครับด่านแรกเนี่ยเราต้องจัดตัวที่มันมีความสามารถในการเผาไหม้ความสามารถในการกัดกร่อนเข้ามาในทีมแล้วก็มันจะทำให้โกเคสึเนี่ยอ่อนแอมากยิ่งขึ้นทำให้เราตีมันเข้ามากยิ่งขึ้นในด่านที่3นะครับตัวที่กิกี้จัดมาก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยคอเนี่ยจะเป็นเจ้าจีนอสเมื่อเกิดการเผาไหม้ก็จะเพิ่มพลังงาน1หน่วยนะครับแล้วก็เคนโตมาจินเนี่ยใครมีนี่ดีเลยเพราะว่า passive ของมันเนี่ยจะเป็นเพิ่มลูกไฟ1หน่วยทุกรอบนะแล้วก็ใส่ตัวที่ให้เผาไหม้แล้วก็กัดกร่อนเข้าไปก็มีอะไรบ้าง ตัวเผาไหม้ที่ใช้ก็คือนี่แม็กสายฟ้าโจมตีปกติก็ติดกัดกร่อน นะราชาใต้ดินก็ติดกัดกร่อนติดเผาไหม้นะครับใช้ท่า ulti คอมบุ infinity ใช้ท่า ulti และติดกัดกร่อนนะครับนี่ก็เป็นทีมที่จัดมา ทีมที่2ล่ะทีมที่2นี่ก็เป็นทำให้มันติดสถานะบทขยี้และ turn ที่3นะครับเราจะทำให้มันอ่อนแอขึ้นได้นะก็ใช้ core เป็นบาคุซันนะครับทำให้มีลูกไฟเยอะนะ turn แรกมีลูกไฟ6ดวงเลยแล้วก็ใช้โซนิกโจมตีธรรมดาบทขยี้เอสรีทีเซียนแมนโอ้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับมนุษย์มาร์คเนี่ยมนุษย์แต่งหน้าเนี่ยฮะก็ตีธรรมดาติดบทขยี้ แล้วก็โกลเด้นบอลนะครับใช้ ulti ติดบทขยี้นะเราก็จัดมาประมาณแบบนี้ตามตัวที่เรามีใครมีตัวมากกว่านี้ที่ติดบทขยี้ก็ดีเลยนะครับหรือว่าทีมหนึ่งเนี่ยใครมีราชาทะเลลึกนะตีธรรมดาก็ติดกัดกร่อนเนี่ยก็ดีเหมือนกันแต่ว่ากีกี้ไม่มีนั่นเองนะครับต่อไปเป็นทีมที่3ทีมที่3นี่คือทีม damage แล้วนะครับคือเป็นมี damage เท่าไหร่ใส่มาให้หมดเลยในแผนของเรานะก็จะจัดมาเป็นทีมประมาณแบบนี้นะก็จะใช้ damage หลักเดี๋ยวขออภัยไม่เอาหน้ากากหวานนะพอดีใช้เป็นซุยริวใช้เป็นซุยริวเพราะว่าซุยริวเนี่ย passive มันจะทำให้ damage ที่เป็น damage สะสมเนี่ยแรงขึ้นและตัวที่ตีเป็น damage สะสมก็คืออัศวินขับเคลื่อนแล้วก็เจ้าโซนิก2ตัว damage หลักของเราคือโซนิก damage รองก็คืออัศวินจักรกล นะครับแล้วก็ตัวจักรพรรดิเด็กเนี่ยทำให้โกเคสึติดบทขยี้แล้วก็ทำให้เราติดกระหน่ำตีแรงขึ้นอีกส่วนวัคซีนแมนเป็นตัวที่เอามาเพื่อทำให้อัศวินขับเคลื่อนกลายร่างเร็วเพราะว่าวัคซีนแมนเวลาโจมตีไปเนี่ยจะติดสนามพลังแล้วก็ระเบิดทันทีใน turn แรกก็จะทำให้อัศวินขับเคลื่อนเนี่ยกลายร่างเป็นขั้น2แล้วนะครับซึ่งสูงสุดขั้น4นะก็จะกลายร่างได้เร็วขึ้นแล้วก็จะได้แรงยิ่งขึ้นทีมก็จะเป็นประมาณแบบนี้ส่วนใครไม่มีพวกนี้เลยนะครับก็สามารถใช้ตัวที่เขาแจกได้อย่างบีสคิงนะแล้วก็หน้ากากหวานเป็นตัว damage แล้วก็เอาจักรพรรดิเด็กนี่แหละเป็นตัว boost นะครับนะแล้วเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเราสู้ให้ดู เอาละครับสู้กับโกเคสึด่านแรกนะครับเป็นเผาไหม้แล้วก็กัดกร่อนนั่นเอง แล้ว auto ไปตีธรรมดาด้วยแม็กสายฟ้าครับก็ติดเผาแล้วแล้วก็คอมบุ ใช้ ulti ไป ติดไฟลุกครับจะเห็นตรงนี้ไหม3/10เนี่ยอันนี้คือ สถานะที่เราใส่ให้มันถ้าเกิดยิ่งเต็ม10เนี่ยใน turn ที่3มันจะทำให้โกเคสึอ่อนแอมากยิ่งขึ้นและทีม damage ของเราที่เราจัดไว้เนี่ยจะตีเข้าได้เยอะมากยิ่งขึ้น อย่างของกีกี้เนี่ยมันได้เท่านี้ไงเพราะว่าตัวยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเซิร์ฟเปิดใหม่ เข้าสู่ turn ที่2ตีธรรมดาไป5/10แล้ว คอมบุ6/10แล้วก็ราชาใต้ดิน ulti ไปให้ติดไฟรุก7/10ครับ ตีธรรมดาไปฮะนักมวย เอาละฮะปืนใหญ่มอดไหม้ติดไฟไปสักหนึ่งเป็น8/10เนี่ยทำได้มากสุดเท่านี้แต่ถ้าเกิดมีราชาทะเลลึกเนี่ยจะง่ายกว่านี้เยอะมากๆนะแต่เรามันไม่มีไง ได้8/10ไปก่อนนะครับแล้วมันก็จะจบ turn มันจะให้สู้แค่2 turn เท่านั้นต่อไปทีมที่2จะเป็นเรื่องของบทขยี้นะ นี่ที่เราได้เมื่อกี้เห็นไหมไฟเราได้8/10นะครับพอจบ turn มาแล้วเนี่ยมันจะหาร2เหลือแค่4นะมันจะสูงสุดเนี่ยลดแค่5นะครับ กัดก่อน กับไฟลุกเนี่ยลด5นะแล้วก็บทขยี้เนี่ยลดอีก5นะครับที่สูงสุด ละตีธรรมดาไปครับโซนิกติดบทขยี้แล้วก็ ulti บทขยี้มา5/10นะครับ โบะเข้าไป ulti ให้บทขยี้หน่อย6/10ครับตีธรรมดา7/10น่าจะสูงสุดเท่านี้แล้วแหละเพราะว่าเราไม่มีตัวบทขยี้เลยนะแล้วก็พยายามสุ่มหาอยู่เหมือนกันอยากให้มันออกเร็วๆเข้าสู่ทีมที่3นี่เป็นทีม damage อย่างที่บอกไปเห็นไหมครับว่าไฟเนี่ย บทขยี้เรา ทำได้ขั้นที่3ส่วนกัดกร่อนเราทำได้ขั้นที่4ซึ่ง2อย่างนี้จะเต็มขั้น5รวมกันเป็น10พอดีนะเราก็ทำให้มันลด damage ไปกว่านี้ไม่ได้ ฉีกสะบั้นของวัคซีนแมนเข้ามา ติดสนามพลังครับแล้วก็ระเบิดทำให้อัศวินขับเคลื่อนไกลล่างซุยริวตีธรรมดาครับเพราะว่าเราเอาแค่ passive นะเราเก็บ ulti ไว้ให้ใช้ได้หลายๆ turn อัศวินขับเคลื่อน transform silver เข้ามาฟันขั้นแรกเท่านั้นนะครับ 700,000 damage กลายร่างเป็นขั้น2แล้วโซนิกฝังสี่เงาเข้าไป damage จะได้เท่าไหร่6,400,000 damage เพราะว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยไม่ติดบทขยี้ด้วยนะ ไม่ติดด้วยอ่ะ turn 2ก็ไม่ติดดวงไม่ค่อยจะดีนะ จักรพรรดิเด็กเนี่ยถ้าเกิดจะทำให้มันประสิทธิภาพดีสุดก็คือใช้ ulti ไปแล้วก็มันติดกระหน่ำให้กับทีมเราแล้วก็โกเคสึเนี่ยต้องติดบทขยี้ด้วย นะมันถึงจะดีนี่มันไม่ติดไง turn 2แล้วเนี่ยอยู่ที่ดวงด้วยครับ เนี่ย superstarkiki ดวงจะเป็นแบบนี้นะ transform silver ร่างเท่าไหร่ร่าง3เหรอ ร่างที่4แล้วครับ turn นี้น่าจะตีแรงแล้วสำหรับอัศวินขับเคลื่อน โบ๊ะเขาให้6,100,000มาขอหน่อยเหอะ บทขยี้หน่อย ติดบทขยี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรารอดู damage ของอัศวินขับเคลื่อน คูณ4จะเท่าไหร่นะ วัคซีนแมนตีไประเบิดโบ๊ะ400,000ตีธรรมดาไปครับซูริว เอาละครับอัศวินขับเคลื่อน damage transform silver คูณ4โบ๊ะเข้าไปโอ้โห 1.9 ล้านครับ แต่นี่เรามาดูนี่ครับโซนิกเราตีบทขยี้ไปจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้6 ล้าน 1ใช่ไหมโดนไป7 ล้าน 6เนี่ยแรงขึ้นมา1 ล้านกว่าๆก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยได้ damage เยอะขึ้นแต่จักรพรรดิเด็กทำไมเองตีไม่ติดบทขยี้เลยวะ อย่างนี้มันทำให้แต้มน้อยนะมันอยู่ที่ดวงด้วยเราต้องหาจังหวะที่มันติดบทขยี้ดีๆอ่ะ หมัดโกเคสึไปไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดใครไม่มีปู่บอมเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรใช้คอก็จักรพรรดิเด็กนั่นแหละ นะ ใช้แทนกันได้อยู่แต่ว่าอาจจะ อยู่ไม่ถึง8 turn นะฝังสีเงาเข้าไปไม่มีบทขยี้ก็ตีครับ7 ล้าน 3โอ้โหติด cri แน่ๆ ขอ critical หน่อยบทขยี้หน่อยไม่ติด what บ้าบออะไรกันนี่จักรพรรดิเด็กแกทำฉันดูแย่ <laughs> ติดหน่อยเฮ้ยนี่มารีวิวการทำ damage ให้มันได้เยอะที่สุดนะถ้ามันได้น้อยกว่าที่เราเคยทำไว้เนี่ยจะรีวิวทำไมครับตีหน่อย แต่ step ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะระหว่างพึ่งจักรพรรดิเด็กนี่แหละบทขยี้นะครับ โวะเข้าไป จักรพรรดิเด็กบทขยี้โชว์หน่อยรัวแขนอลมาน ไม่ติด โอ้ my god พระเจ้า ก็ประมาณอย่างนี้แล้วกัน แล้วเราดูแล้วกัน step การตีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลักๆก็ damage หลักโซนิกอัศวินขับเคลื่อนจักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นตัว boost นะฮะ boost ความแรงที่เหลือตัวหน้าเนี่ยก็เพิ่ม damage หากไม่มีไม่เป็นไรนะจัดประมาณแบบนี้ นะครับยิ่งมีหน้ากากหวานกับบีดคิงที่ปั้นสุดๆเนี่ยเพราะว่ามันแจกเศษเยอะมากเลยเนี่ยเราปั้นสุดมันจะตีแรงมากๆเลยก็ลองใช้กันดูนะขอดูอีกทีนึงติดให้ดีนะติดให้หน่อยฮะจักรพรรดิเด็กครับ ขอติดให้หน่อยครับจะจบ8 turn แล้วฮะติดจนได้ครับ กว่าจะติดเอา turn สุดท้ายน่ะ ฉีกสะบั้นเข้าไป 370,000แล้วก็ระเบิด 400,000ครับแรงกว่าฉีกธรรมดาอีกนะ Transform Silver เข้าไป ขั้นที่4โดนไป 1,800,000ระเบิดอีก 200,000เอาละครับโซนิกบอกว่าขอแรงๆฝังสีเงา ปุ้ม 7,200,000หลัวแขนโอรมานติดไม่ติดไม่มีผลแล้ว และไม่ติดด้วย turn สุดท้ายมันยังไม่ติดเลย นี่จักรพรรดิเด็กตัวนี้นี่ขายทิ้งได้ไหมฮะ <laughs> หาตัวใหม่มาแทนครับ ปิดท้ายครับหมัดโกเคสึบอกต่อยหน่อยแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนเรา จบเกมเลยนะครั้งสุดท้าย8 turn จะได้ damage เท่าไหร่ โบะเข้าไป เรียบร้อย ทำ damage ได้80 ล้านนะ น้อยกว่าที่เคยทำได้อีกเพราะว่าจักรพรรดิเด็กมันไม่ติดนะจากเดิมที่เราเคยทำได้สูงสุดเนี่ย83 ล้านนะที่มันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย83 ล้านแต่ว่าตามเมื่อกี้เราได้แค่80เพราะว่าเจ้า เด็กนะเด็กดอกเรียกงี้เลย <laughs> มันไม่ติดบทขยี้ให้สินี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับโกเคสึในการต่อสู้นะฮะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ได้ของทองอะไรต่างๆนี้ใครมีอะไรสงสัยนะครับอยากให้ช่วยจัดทีมก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะช่วยทุกคนจัดทีมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยสวัสดีครับ